สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กล่องพัสดุ เป็นกล่องที่สามแล้วนะครับนี่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ เพียบเลยนะครับตรงนู้นด้วยนะครับนี่ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะมาเป็นกล่องกล่องนี้นะครับมา กล่องกล่องนี้นะครับผมจะบอกก่อนเลยว่า ผมซื้อมาเก้าร้อยบาท นะครับนี่เก้าร้อยบาท สิ่งที่ผมชอบในกล่องกล่องนี้มีอยู่องค์เดียวนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยผมหวังองค์องค์นี้องค์เดียวเลย นะครับเป็นพระพุทธจารย์โตเป็นเนื้อผงนะครับแต่ว่าองค์เดียวเบ้อเร่อเลยนะครับสมาชิกทุกท่าน ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับแต่ผมชอบแต่ผมชอบเรื่องของเรื่องคือผมชอบนะครับ นี่ครับ นะ นะครับสองสองอย่างนะครับนี่ให้ดูสองชิ้นนะครับ เรามาแกะชิ้นเล็กกันก่อนเนาะ นะครับโอ้พระเครื่องรีวิวไม่หมดแล้วครับตอนนี้เยอะแยะมากมาย นะครับแวะไปทำคลิปอื่นบ้างอะไรบ้าง นะครับก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับอาจจะ ไม่มีแค่พระเครื่องอย่างเดียว อาจจะมีคลิปอื่นผสมรวมๆอยู่ด้วย นะครับก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ มา แกะแบบโหดๆเลยนะครับ นี่ครับนี่นะครับนี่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  นี่ไงครับองค์นี้นะครับที่ผม ที่ผมเช่ามาเพราะองค์นี้องค์เดียวเลยนะครับผมจะบอกเลยว่าเพราะองค์นี้องค์เดียวเลย ไม่รู้ว่ามันมีที่มาจริงหรือเท็จนะครับ มันจะหักกับตอนนี้เลยครับโอ้โห ก็การแพ็คของของเขาค่อนข้างจะแน่นหนาสาหัสสากัน นะครับ กว่าจะเข้าถึงได้เพื่อนๆ ไม่กล้าแกะหยาบนะครับไม่กล้าแกะหยาบเพราะว่าพระเป็นเนื้อผง นะครับนี่ครับ โอ้โห จอปโลไหม เอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆจัง นี่ครับ องค์ใหญ่มากนะครับนี่ดูฝ่ามือผม อ่ะเปรียบเทียบกับเมาส์ก็ได้นะครับนี่ ใหญ่กว่าเมาส์นะครับนี่องค์นี้เลยครับ เนี่ยที่ผม ซื้อกล่องนี้มาเพราะว่าผมอยากได้องค์นี้นะครับ ห้าธันวาสองห้าสี่สอง นะครับแต่ที่จริงมันต้องเป็นพปลไหมอะตรงนี้แต่ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ศึกษาข้อมูลกันนะครับนี่สวยนะครับสวยถือว่าสวยเลยนะครับนี่ สมเด็จพระพุทธาโตไม่รู้มีหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามีการ จัดสร้างจริงหรือไม่นะครับแต่ดูนะครับ นี่เท่าฝ่ามือผมเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเทียบกับพระทั่วๆไป ผมจะให้ดูนะครับ นี่คือเหรียญพระทั่วๆไป นี่ครับ ไซส์แตกต่างกันชัดเจนนะครับก็คือประเด็นหลักคือองค์นี้เลยนะครับที่ซื้อมา ก็คือองค์นี้เลยแหละครับที่อยากได้ดูครับดูความสวยนะครับดูความสวย เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีแต่ต้องหาข้อมูลก่อนนะครับว่า องค์นี้ มีการจัดสร้างจริงหรือไม่ นะครับต่อไปก็มาดูในนี้ครับ แท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับ ซื้อมาหนึ่งเลยเพราะความชอบนะครับเพราะความชอบสองราคาไม่แพง นะครับนี่ก็เป็นหลวงปู่ดูอะไรเนี่ยหลวงปู่ทวด รุ่นพระรอดอาก้า วัดสัทธาธรรม นะครับนี่น่าจะไม่ใช่กล่องเขานะครับ นี่น่าจะไม่ใช่กล่องเขานะครับเพราะว่า เป็นวัดช้างให้ปัตตานีนะครับแต่ว่ากล่องมันเป็นวัดสัทธาธรรม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เรามาดูกันเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็น อะไรไม่รู้นะครับ นี่ก็เป็น ที่ระลึกในงานทอดกฐินนะครับอุบล ขุนแผนนะครับขุนแผน อันนี้ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้จัก นะครับ องค์นี้ รุ่นดวงดี ไม่แน่ใจนะครับไม่รู้จักเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อดำ วัดสิงห์ นี่ก็น่าจะไม่ใช่กล่องนะครับกล่องเขานะครับนี่ก็น่าจะไม่ใช่อ๋อกล่องเขาครับกล่องเขา นี่ประมาณนี้ นี่ย้อนยุคหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี นะครับ อันนี้ก็เป็นสร้างบารมีร้อยปี หลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญนี้น่าจะแท้แน่นอนนะครับนี่ เหรียญนี้ปีหกศูนย์ นะครับปีหกศูนย์น่าจะแท้แน่นอนนะครับเหรียญนี้ นะครับนี่ เห็นไหมครับ น่าจะแท้นะ ตรงนี้ อันนี้ไม่รู้ครับขุนแผนแดนขุนแผนขุนแผนแสนสถาน ตรงนี้ก็ขุนแผนนะครับขุนแผนรุ่นมหามงคลนี่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับขุนแผนรุ่นมหามงคล นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ที่มาเลยนะครับผมบอกเลยขุนแผนนี่ไม่รู้เรื่องเลย นี่ครับนางพญาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้ นี่ครับ อันนี้น่าจะกระเบื้องโบสถ์นะครับทำจากเนื้อกระเบื้องโบสถ์นะครับ นี่ อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย หลวงพ่อบุญเรือง นะครับหลวงพ่อบุญเรืองเหรียญนี้เหมือนจะเนื้อสำริดเลยนะครับ อืม เห็นไหมครับ นี่ครับ เหรียญนี้ผมว่าสวยนะ นะครับแท้เทียมเราไม่รู้นะครับแต่ความสวยสวยจริงเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน นะครับ อันนี้อะไรครับนี่โอ้กล่องแปลกครับอันนี้กล่องแปลก หลวงพ่อโสธร อันนี้น้องก็แถมมาให้เนาะ แตกแล้วนะครับองค์นี้แตกแล้ว เหรียญนี้เหรียญ ครูบาอภิชาตินะครับนี่องค์นี้ก็แท้แน่นอนนะครับแท้ตาเปล่าเลยนะครับองค์นี้ นี่ชัดๆแบบนี้แท้ตาเปล่าเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ที่มาครับ อันนี้ก็เป็นพระผงนะครับพระผงหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนี่ก็แท้แน่นอนครับ เห็นไหมครับเราเช่ามาในราคาแปดเก้าร้อย ที่มองดูแล้วว่าเป็นแท้เนี่ยประมาณ ห้าหกเหรียญนะครับห้าหกเหรียญแล้วนะครับไอ้ที่ไม่แท้ก็เราไม่ว่ากัน อันนี้ก็ไม่ไม่รู้นะครับต้องศึกษานะครับตรงนี้นี่ เหรียญอาร์มหน้าหลัง หลวงพ่ออะไรไม่ได้เขียนนะครับ นี่มีอีก โอ้โหน้องเขาใจดีมากนะครับเขาแถมมาให้เยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับตอนนี้มั่วเหมือนข้าวยำแล้วนะครับนี่มั่วเหมือนข้าวยำแล้วนี่ก็อะไรเนี่ย หลวงพ่อเงินวัดทุ่งศาลานะครับหลวงพ่อขี่ช้างเนาะ นี่ประมาณนี้ โอ้ย ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือกล่องที่สามน่าจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับที่เราเช่าซื้อเช่าหากัน นะครับอย่าลืมนะครับที่เรา มาหาข้อมูลกันสำหรับท่านใดที่รู้จักพระองค์นี้นะครับว่ามีการผลิตจริงหรือไม่ นะครับทักมาบอกด้วยนะครับใหญ่มากๆเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามทุกช่องทางครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ